เรามัวแต่ชะล่าใจคิดว่าไม่ใช่ฤดูกาลของ ด้วงแล้วนะครับนี่นะครับ มันก็ยังคงมารบกวนอยู่นะครับอันนี้รบกวนหลายวันแล้วแต่เราไม่ได้สังเกตไม่เห็นนะครับ ร่องรอยยังใหม่ๆอยู่ อันนี้เป็นอันตรายนะครับน่าเสียใจนะครับอันนี้เป็นต้นอัมเอสที่เรา ออกจันอยู่หลายจันนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาดูนะครับว่า ตัวยังอยู่ไหมแล้วก็ต้องปิดรูนะครับนี่มันเป็น ศัตรูตัวร้ายนะครับตัวร้ายที่คอยเจาะคอยทำลาย เราต้องหมั่นตรวจตาตลอดนะครับ นี่ผมคิดว่าไม่ใช่ฤดูกาลของเขาแล้ว ครับเพราะช่วงนี้ไม่เห็นมาตั้งนานแล้ว สักสองเดือนแล้วนะครับตั้งแต่ ออกจันมาเราก็ไม่เห็น ด้วงเข้ามา ทำลายนะครับนี่เรา ชะล่าใจไปนิดนึงนะครับต้นนี้ถูกทำลายนะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดการนะครับ ฉีดให้เต็มรู
ฉีดไป
ครับก็สามารถเอามันออกมาได้นี่นะครับ โดยวิธีการใช้น้ำนะครับฉีดเข้าไปในรูมัน เอามันทำลาย เข้าไป อันนี้ชัดเจนนะครับที่สามารถจับมันออกมาได้นะครับนี่คือด้วง ที่มันเข้ามา ทำลายยอดนี่นะครับ ร่องรอย เข้าไปในรูตรงนี้ โอเคนะครับ